ทำไมถึงอยากให้วัวกินหัวอาหารผสมกับรำครับ
ให้เขาบำรุงร่างกายเขาเหมือนกับเราถ้ากินไข่ทุกวันกินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
วิตามิน
ไม่ได้คุณยาย
<laughs> เขามีวิตามินมาก ต้องให้อาหารอย่างนั้นแหละ
ครับผม ตัวนี้คือวัวเพศผู้อายุพฤศจิกายนนี้2 ปีแล้วคุณตาเนาะคุณตาขาย 40,000 บาทนะครับผสมพ่อพันธุ์เป็นหลอดนะครับจำสวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆของคุณตากับคุณยาย ที่จะขายวัวเพศผู้ให้เราในราคา 40,000 บาทนะผู้ชมครับเป็นวัวที่มีลักษณะโครงสร้างใหญ่อ้วนนะครับผู้ชมครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณลุงคุณป้าแล้วกันสวัสดีครับคุณลุงคุณป้า
ครับ
จ้า
ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านสวาย
บ้านสวาย
ครับ
ตำบล
ตำบลตรำดม
อำเภอ
อำเภอลำดวน
ลำดวน
จังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์
เบอร์โทรตามนี้เลยเนาะ
ครับ
จ้า
0804787320 นะผู้ชมครับอีกครั้งหนึ่งครับ 0804787320 เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับวิธีการเลี้ยงวัววัวแต่ละตัวลักษณะหน้าตาแล้วก็ราคาผู้ชมครับ
ในเรื่องกันนกนะ
อันนี้คือข้าวเนาะตาเนาะ
ข้าวกับหญ้าเลย
<laughs> ข้าวกับหญ้า
ผสมกันเลย
มีสองอย่างก็มันอยู่ในดินเนาะ
ผสมกัน ระหว่างข้าวกับหญ้าอันไหนเยอะกว่ากันคุณตาคุณยาย
หญ้ากับข้าวหญ้าเลยเยอะกว่าข้าว
หญ้าเยอะกว่าข้าว
หญ้าเยอะกว่าข้าวโอเคครับผู้ชมครับตื่นมาหาหญ้าตั้งแต่กี่โมงคุณยายคุณตา
นะ
หาหญ้าให้วัวตั้งแต่กี่โมงครับ
กินข้าวเสร็จค่อยหา
กินข้าวเสร็จ
กินข้าวเสร็จก็
ก็ ลงทำ
กินข้าวเช้าเสร็จมา ก็ลงหาให้กินให้มันอิ่มถึงจะทำงานอย่างอื่นได้
ครับ คือต้องให้มันอิ่มก่อนเราถึงจะไปทำอย่างอื่นได้
ใช่วัวกินอิ่มก่อนค่อยทำงานเรา
โอ้คุณยายพูดดีมากเลยนะผู้ชมครับคุณยายเขาบอกว่าวัวกินอิ่มก่อน
ครับ
ค่อยทำงานเรา เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
เขาก็หิวเหมือนเราเนาะ
โอ้
เราก็ต้องหาเขากิน
เนี่ย ผู้ชมครับคุณยายพูดดีมากเลยนะผู้ชมครับโอ้โอเค
วัวก็ต้องอิ่มคนอิ่มแล้ววัวต้องอิ่มด้วย
คือถ้าคนอิ่มได้วัวก็ต้องอิ่มได้นะยายเนาะ โอเคครับผู้ชมครับ
ต้องหาให้เขากิน
ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ผู้ งั้นก็อยู่ไม่ได้นะคุณตาเนาะ
ครับ
เขาก็หิว
ก็ต้องทำไปทุกวันอย่างนี้แหละ เช้าเย็นเช้าเย็น
มีความสุขไหมคุณตา
ก็มีแหละเนาะ
ความสุขยังไงบ้างคุณตา
ก็ขยันทำอันนี้เลย รายได้เสริม
<laughs> รายได้เสริม
ครับ
ถ้า
ได้จะละทอกสอทออะไรได้
ได้ใช้หนี้ธกส.เป้าหมายอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยผมได้แต่วัวเลย
<laughs> อ๋อ
ขายใช้ทอกสอ
ขายวัวได้ใช้ทุกปี
เตะนาข้าวนิดเดียวไว้จะกิน
ข้าวเอาไว้กิน
คือปลูกข้าวพอกิน
ครับ
ที่เหลือ
ขายวัว
ให้วัว
วัวใครวัว
ใช้ธกส.
ทอกสอ
ปีละ 50,000
คือถ้าไม่มีวัวนี่เรียบร้อยเลยเนาะ
เรียบร้อยเลย
อ๋อ โอเคครับ
ขายทุกปี
เขาเอาหมดเลย
ครับผม
นี่ยังรอมีอีก2 ตัวจะขาย
ที่จะขายวันนี้
พอเห็น
คุณยายเคยคิดมาก่อนไหมว่าเราจะมาเลี้ยงวัวเนี่ย
ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิด พอเราเลี้ยงไปแล้วเป็นมีความรู้สึกไงบ้างครับคุณยายี
มันด มันได้เงิน
อ๋อมีความสุขไหม
จ้ะมันลำบากจริงแต่มันได้เงินเราก็ภูมิใจไงทุกปี ได้เงินทุกปี
ได้เงินทุกปี
จ้ะ ถึงแต่ปีหนึ่งจะได้ทีหนึ่งมันก็ได้เป็นก้อนๆเลย
แล้ววันหนึ่งลงทุนกับวัวเยอะไหมครับคุณยาย
ซื้อหัวอาหารทีนึงก็หลายกระสอบกว่ามันจะหมดนะ
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ครับคือหลักๆคือตอนเย็นให้กินหญ้า
จ้ะตอนเย็นให้กิน
ตอน
หัวอาหาร
หัวอาหารผสมกับ
ลำ
รำ ทำไมถึงอยากให้วัวกินหัวอาหารผสมกับรำครับ
ให้เขาบำรุงร่างกายเขาเหมือนกับเราถ้ากินไข่ทุกวันกินได้ไหม
ไม่ได้ครับ
วิตามิน
ไม่ได้คุณยาย
ให้เขามีวิตามินมาก ต้องให้อาหารอย่างนั้นแหละ
ครับผม
จ้า
คุณตาคุณยายอยากจะขายวัวตัวผู้
ตัวผู้
กี่ตัวครับคุณยาย
ตัวเดียว
ตัวเดียว
นี่ตัวแม่นี่เป็นกำลังสาวนี่
อ๋อวัวสาวด้วยอ่ะให้เลยคุณตาคุณยายครับ
ครับ
คุณตาคุณยายเขาบอกว่า ถ้ามีวัวนี่ลำบากเลยเนาะ
มัน ลำบาก
ต้องหาให้เขากินหน้านี้ถ้าหน้าแล้งปล่อยไม่เป็นไร
ครับผมแต่หน้านี้ก็
จนถึงเกี่ยวข้าวเสร็จถึงจะ เลิกลำบาก
เกี่ยวข้าวเสร็จถึงจะเลิกลำบากอ๋อ คุณ
ตอนนี้ลำบากทุกวันเลยแหละ
ลำบากทุกวันเลย
นะ
ทำไมถึงมีแรงสู้ครับคุณยาย
เอาก็สู้ไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าของของเราไม่ให้มันกินก็สงสารมันมันต้องอิ่มเหมือนเรา เรากินอิ่มแล้วเขายังไม่ได้กินเราต้องหาให้เขากินให้อิ่ม
ครับ
ตอนเย็นมีหัวอาหารให้กินอีกมันมีสองอย่าง
ครับผม มีสองอย่างคุณยายเชิญตรงนี้ครับ
จ้ะ
คุณยายภูมิใจกับอาชีพเลี้ยงวัวไหม
ภูมิใจเพราะว่า ได้ทุกปีเงินจากเขา
ได้ทุกปีเงินจากเขา คุณยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ชาเล่
ชาเล่กับบรามันเนาะ
จ้ารามันสองอย่างนี่แหละ
โอ้ผู้ชม สวยสวย
ไอ้หูยาวๆ รามัน
อ๋อ มีชาเล่กับบรามันแล้วก็วัวไทยบ้านเรา
หูยาว จ้า
ตัวที่จะขายก็คือวัวตัวผู้ตัวนั้นเนาะ
ชาเล่
ตัวผู้ชาเล่
ชาเล่
คุณยายอยากขายสักเท่าไหร่ครับ
ตาพูดสิ
ว่าจะเอา40,000
40,000เนาะ
ครับ
จ้า
อ่ะโอเคไม่ต้องต่อเนาะแต่
ไม่ต้องต่อ
ราคาที่คุณ
ถ้าว่าให้ต่อจะเอา45,000
โอเค 40,000นี่คือขายเลย
ไปเลย
ขนกลับบ้านได้เลยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมเข้าไปดูด้านในนะผู้ชมครับไปดูวัว เพศผู้ กี่ปีแล้วคุณยาย
ปีกว่าๆนี่
ปีกว่า
ปีกว่าๆแต่ว่าตัวใหญ่มากๆเลยเนาะ
ตุจาน
อ๋อ
ตัวเดือนพฤศจิกามันถึง2 ปี
พฤศจิกายนนี้2 ปี
จ้า
อันนี้ล้นธรรมชาติเลยไหมครับ ได้ทำเขาไหม
อะไรนะ
ไม่ได้ทำ
ไม่
ไม่ได้ทำ
หัวล้นธรรมชาติเลยใช่ไหม
ตามชาติ
ลูกของตัวไหน
เนี่ยแม่มัน
ลูกของตัวนั้น
อ๋อแม่มันอยู่นู่นนะผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันนะครับอันนี้คือ แม่วัวที่ให้ลูกออกมาเป็นวัวเพศผู้เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ 40,000นะคุณยายเนาะ
ครับ
ตัวเมียตัวนี้ 40,000
เพราะว่ามันออกเดือนตุลา
เป็นวัวบรามันลูกผสมนะครับก็ต
ผสม
สมทั้ง
ามสภาพเลยเนาะแผลตกสะเก็ดนะครับแต่ว่าหายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถ้าไม่คิดมากก็เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับส่วนตัวผู้ตัวนี้ราคา 40,000 บาทถูกต้องไหมครับคุณยาย
จ้า
คุณยายดึงออกมาได้ไหม
ดึงนี่ฮะ
ครับมาโล่งๆหน่อย นี่มาทางนี้คุณตา ตัวนี้ลูกของอะไรคุณตา
ไหน
ผสมอะไรมา
ผสม เทียมเลย
ผสมตัวนี้ผสมเทียม
ครับ
พ่อพันธุ์ชื่ออะไรจำได้ไหมครับ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ใช่ไหม ตาปล่อยเลย
โอ้ยเรากำลังหิว
โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้ราคา
กินไปกินไป
40,000 บาทเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
โอ้แน่นเนาะวัวตัวนี้
แน่น
แน่นเดี้ยเลยผู้ชมครับนี่
ไปกินทางโน้น
เนื้อหนังดีเลยผู้ชมครับนี่ ไล่มาคุณยาย ให้ผู้ชมได้ดูชัดๆเลยตัวนี้ โล้นธรรมชาตินะคุณตาเนาะ
แล้วโล้นธรรมชาติ
มาครับมามันกลัวผมไหมผู้ชมครับ เลี้ยว
ไอ้นี่มันก็เหมือนกันแหละที่น้องสาวมัน
อ๋อน้องสาว โอ้โอเคครับผู้ชมครับวัวตัวนี้สวยมากเลยวัวพ่อพันธุ์ดีๆได้เลยเนาะ ที่ขายเพราะว่าอยากจะใช้หนี้ธกส.นะครับกลัวขายตอนนั้นเขากดราคาขายตอนนี้ดีกว่าเนาะถ้าใครถูกราคาก็ 40,000 บาทเลย โอเคครับผู้ชมครับคุณยายมีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมเราดูยังไงวัวให้ลูกสวยครับ
นี่ทุกวันนี้นะเขา เลี้ยงแต่หูยาว
เลี้ยงในหูยาว
ก็ยี่ห้อเนี้ยเนี่ยตัวดำ
กับยี่ห้อนี้ <laughs> อ๋อ
ตัวดำเนี่ย
วากิวครับ
ผมก็จับดอก
เนี่ย
ตัวนี้คือวัวเพศผู้อายุพฤศจิกายนนี้2 ปีแล้วคุณตาเนาะ
ครับ
คุณตาขาย 40,000 บาทนะครับผสมพ่อพันธุ์เป็นหลอดนะครับจำชื่อพ่อพันธุ์ได้ไหมครับคุณตา
ทำไม่ได้
จำไม่ได้เนาะแต่ว่าเป็นวัวลักษณะอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะผู้ชมครับคุณตาใจดีจูงออกมาข้างนอกให้ FC ดูนะครับผู้ชมครับ ดูแข้งดูขาสูงประมาณเท่าไหร่ครับคุณตา
2 เมตรถึงมั้
น่าจะ
เมตรกว่าๆเนาะ
ประมาณสักเมตร 40 เมตร
เมตร 40 เมตร
40 เนาะ
50นี่แหละ
เมตร 40เมตร 50นะครับวัวตัวนี้เป็นวัวโล้นธรรมชาติเนาะ
ครับ
วัวโล้นธรรมชาตินะผู้ชมครับ ไม่ได้ทำเขา เนี่ยผู้ชมครับดูชัดๆไปเลยนะครับวัวตัวนี้ คือหญ้าเนเปีย
จ้า
พอได้ปลูกใช่ไหมนี่ พอได้ปลูกใช่ไหม
จ้า
แต่ว่าคงไม่อิ่มเนาะคุณยายเนาะ
ปลูกไว้บดเครื่องบดก็มี
อ๋อทำไมถึงปลูกแค่นี้คุณยาย
นู่นทางโน้นด้วย
อ๋อพื้นที่เรามีแค่นี้
ทางโน้นด้วย
โอ้มีหลายที่เลยอ๋อ
ทางโน้นด้วย
ปลูกกี่ที่ครับหญ้านี่
สี่ที่มันที่ละน้อยๆอ่ะนู่นทางโน้นก็มี
บนเนินนู่นเหรอ
อันลูกที่นาลูกสาวเขาปลูกบ้านข้างๆก็เลยไปปลูกเอาไว้ตรงนี้ก็มี
อ๋อ ครับผม คือหญ้าคุณยายอยู่เป็นจุดๆเลยปลูกเหมือนไม้ดอกไม้ประดับเลยเนาะ
ทีนี้เวลาหญ้าในนาหมดตัดอันนี้บด
บด
ผสมหัวหามให้เขากิน
ครับผมคิดว่าทำนากับเลี้ยงวัวไหนได้เยอะกว่ากัน
เลี้ยงวัวได้เยอะกว่า
ได้เยอะกว่า
จ้า
เลี้ยงวัวมีความเสี่ยงอะไรไหมคุณยาย เลี้ยงวัวมีความเสี่ยงอะไรไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมครับแต่ถ้าทำนาล่ะมีความเสี่ยงไหม
ไม่มี โอ้ยทำนามันลงทุนเยอะมันไม่ได้
ครับผม
ได้แค่
พอกิน
พอกินกินจะไม่พออีกนะมันเพราะว่าลูกเต้าก็มีเนาะต้องให้เขาไปกินสีให้เขา
ครับผม โอเคครับผู้ชมครับ
เลี้ยงวัวปีหนึ่ง มันได้ถ้าขายทั้งหมดก็ไม่ได้ถึง40,000ข้าว
อ๋อกี่ไร่ครับ
แต่ตัวนานี่4 ไร่
4 ไร่
แต่ทั้งหมดมัน6 ไร่
อ๋อโอเคครับผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณลุงคุณป้าฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำยังไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
เราก็ดูแลเขาเหรอเนาะเขา
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรเนี่ย
เขาป่วยเขาไข้รู้เหมือนกันนะ
อ๋อ ครับผม
มันเหงาเขาเหงาเขาไม่กินหญ้าเราก็ต้อง โทรหาหมอมาดูมาฉีดให้
ครับผม
พยายามดูแลให้ดี
ครับผม
ปีหนึ่งปีหนึ่งทุกวันนั่นแหละต้องดูเขา
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ